เพิ่งจะตัดเล็บลูกครั้งแรก เพิ่งจะเห็นว่า โอ้โห คนขายคือตัด ดูสิ ตัดจนแบบว่ากุดไปเลยอะตัดจนนิ้วกุดเลยอะโอ้ยสงสารจังเลยลูก ดู เนี่ยพี่สโนเอามา2-3อาทิตย์แล้วนะ ยังไม่เคยตัดเลย แต่เมื่อกี้ตัดไปข้างหน้า มือหน้ามือเดียว ก็คือปกติ ยาวปกติ อันนี้คือที่พี่สโนตัด มือหน้ามือเดียว นี่ ตัดไปนิดเดียว เอ้ย ข้างไหน ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้พี่สโนตัดไปข้างเดียว นี่ ข้างเดียว ก็จะไปปลายแล้วก็มีเนื้อยังมีขาวๆอยู่นิดนึง ยังมีขาวๆอยู่นิดนึงนะคะ ที่พี่สโนตัดเนี่ยเห็นไหม อาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยเห็นไหมจะมีขาวๆค่ะ ขาวๆอยู่ตรงปลายนิดนึง คือนิ้วเนี้ยปกติ มือเนี้ยปกติ นอกนั้นไม่ปกติเลย คือเขาตัดจนแบบว่า ตัดจนนิ้วกุดอะดูสิ ตัดจนแบบนิ้วกุดเลยอะไม่มีอะไรให้พี่สโนตัดเลย คือยานานมากแล้วแทนที่จะต้องได้ตัดพร้อมกันทั้งสี่ขา นี่คือไม่มีเลย แม่ดูหน่อย แม่ดูหน่อย แม่ดูหน่อยลูก นี่ มองเห็นไหมคะ คือด้วนกุดไปถึงแบบไอ้นี่เลยอะนิ้วจะกุดเลยดูสิ ตัดขนาดนี้โอ้ยลูก แล้วไม่รู้จะงอกจะยาวอีกไหมอะเล็บอะมิน่าไม่ค่อยให้ได้จับ ไม่ค่อยให้จับเลยอะจับแล้วแบบขี้แตกขี้แตนเลยทั้งๆที่ยังไม่เคยตัดนะกระรอกถ้าเคยตัดเล็บแล้ว ถ้าเขากลัวเขาจะขี้แตก เนี่ยดูสิ อันนี้พี่สโนไม่ได้ตัดเลยเนี่ย ตัดแค่ข้างเดียว จนนิ้วแบบกุดเข้าไปเลย แล้วฟันรู้สึกฟันจะโดนตัดด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าฟันล่างเขาอะไม่มี ฟันล่างแบบมีตอโผล่มานิดนึงที่จริงฟันกระรอกอะต่อให้เล็กแค่ไหนฟันกระรอกข้างล่างจะต้องยาว อนาคตเนี่ย อนาคตฟันเขาต้องมีปัญหาแน่ จะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับรากฟันแน่ ก็คือจนกว่าจะแก่ตายก็หมด มีหลักแสนแน่นอน เพราะว่าเวลาไปเอ็กซเรย์ไปหาหมอทีถ้าเกิดว่ามีปัญหานะ ถ้ารากฟันเขามีปัญหาจะต้องหาหมอเรื่อยๆ หาหมอตลอดชีวิต แม่ดูสิ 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 แม่ดูฟันหนูสิ ดูกิน <laughs> กินจนตัวกลมตัวพองแล้วลูก แม่ดูดิ โอ้ดูพุงสิเนี่ย ดูพุงสิเนี่ย แม่ดูสิ เนี่ยฟันล่างไม่มีค่ะ น่าจะโดนตัด เนี่ยมีอยู่นิดเดียว ยังไงลูก ยังไงแม่ดูดิ แม่ดูดิ โอ้ดูดูดิ มีนิดนึง มีนิดนึง แต่วันนั้นอะมายังฟันไม่มีพี่สโนเอานิ้วแหย่ไปนะ ฟันแบบไม่ขึ้นอะอันนี้นี่คือประมาณ2-3อาทิตย์ละ ฟันเขาน่าจะขึ้นมาอีกหน่อยนึงกระรอกอะฟันยาว ฟันจะยาวไวแล้วก็พยายามพอโตแล้วเขาถึงจะต้องกัดแทะอะไรแข็งๆเพื่อรับฟันให้ฟันสั้นลง แต่ถ้าโดนตัดฟันกระรอกห้ามตัดนะคะ ห้ามตัดฟันเด็ดขาดเลย ฟันเขาจะมีปัญหา จะมีปัญหาเกี่ยวกับรากฟันแต่สงสารเนี่ย เท้าเนี่ย เล็บเนี่ย โดนตัดเข้าไปแบบถึงสีดำๆเหลือนิ้วอยู่นิดเดียวเองอะ ถ้าใครไม่มีความรู้อย่าตัดเล็บเองนะคะ ไปให้ร้านตัดให้ก็ได้ค่ะ เพราะสงสารเขานะ ตัดเข้าเนื้อเขานะ ดูตัว อ้วนเชีย ซนมากเลยนะหนูเนี่ยปิดตาก่อน ปิดตาก่อน แสบตา ปิดตา ดูพุงดิเนี่ย